สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานค่ะ โครงการบูรณาการเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ สู่การขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะเป็นงานที่เขตสุขภาพที่สองนั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยนะคะ หน่วยงานทางการแพทย์และการสาธารณสุขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลรพสตนะคะ หรือจะเป็นสสจนั่นเองนะคะ ที่มาพบกะกัน เป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เป็นหนึ่งในงานที่รวบรวมเอาผลงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิทยาศาสตร์ทางด้านชุมชนนำมารวบรวมกันไว้ที่นี่นะคะ เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนเกี่ยวกับงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ต่อไปสู่ประชาชนเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี เดี๋ยวเราจะพากันไปรับชมกันในงานว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ในงานมีการแสดงผลงานและนิทรรศการของเครือข่าย และพิธีมอบโล่รางวัลแก่ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และสาธารณสุข และหน่วยงานด้านคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานเครือข่ายห้องปฏิบัติการตรวจคัดกรองวัณโรค เครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย และรางวัลเครือข่ายวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการสำหรับเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย เพื่อเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้แก่บุคลากร สามารถนำไปประยุกต์และต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อวิชาชีพ รวมอีกทั้งเป็นเวทีสำหรับผู้บริหารของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั้ง สิบห้า แห่ง ผู้บริหารเขตสุขภาพที่สอง รวมถึงบุคลากรผู้ปฏิบัติงานทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขในพื้นที่ ได้มีโอกาสในการพบปะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ถึงปัญหาทางการแพทย์และสาธารณสุขตามบริบทแต่ละพื้นที่ เพื่อเป็นการพัฒนาแนวทางบูรณาการด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ในเขตสุขภาพทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยจะสนับสนุนให้ท่านดำเนินการอะไร บนความต้องการบนปัญหาของเขตนะครับไม่ได้เป็นปัญหาของกรมแต่อย่างใดนะครับเอาพื้นที่เอาเขตเป็นตัวตั้ง แล้วกรมจะสนับสนุนทรัพยากรนะครับองค์ความรู้อะไรก็แล้วแต่ของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเพื่อตอบสนองสิ่งที่เขตกำหนดนะครับอันนี้คือหลักการที่ได้ให้กับทุกศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันจะเป็นรูปธรรมของความร่วมมือ ของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์กับเขตสุขภาพโดยแท้นะครับเพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันเพื่อให้เป็นเรื่องของงานของเขตในศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขตสองก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ ท่านผู้ตรวจเองเนี่ยท่านก็ได้ให้ความสำคัญนะครับเข้าใจว่าท่านเลือกเรื่องของการตรวจวินิจฉัยด้วย ที บี แลม เรื่องของการตรวจ เน็ต ทู เพื่อจะดูว่ามียีนที่จะย่อยยามากน้อยแค่ไหนอย่างไร
เพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีของประชาชนต่อไป โดยทั้งนี้มีนายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายแพทย์ภานุมาศ ญาณเวชกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่สอง นายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัติ นายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ และนายแพทย์ปิยะศิริลักษณ์ รองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ผู้บริหาร ผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบ คนร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งงานจัดขึ้นเมื่อวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดสุโขทัยค่ะ